นี่นะคะ อุปกรณ์ส้มตำของเรา มีมะละกอ ผักใบเลื่อย มีหมูยอ แล้วก็มีมะนาวนะคะ ก็มีมะเขือเทศ มีกุ้งดิบของเรา แล้วก็ที่ลวกอยู่ตรงนั้นนะคะ มีกุ้งสุก อันนี้เรากำลังตำพริกกับกระเทียมค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวตำส้มตำครับ ขั้นตอนแรกเราตำพริกก่อนนะครับ มา อืมตำไปเลย วันนี้จะมาตำกุ้งสดนะครับ นี่กุ้ง เราแช่โซดาไว้เรียบร้อย ล้างเรียบร้อย อุปกรณ์เราเตรียมไว้พร้อมนะครับ อ่ะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรา
ใครจะมากินก็มาได้นะครับ สูตรหนุ่มสุรินทร์พาเพลินไหนวะโอ้แซ่บๆน้ำกันด้วยครับเด้อจ่ายเยอะก็ได้กับคนนะก็ได้ไม่กล้าตึงโน่เนี่ยโลกเนี่ยแม่มเลยเนี่ย ใส่กาซุมสดตำกุ้งสดครับ
ใส่เยอะ
อืมใส่ไปเลย อันนี้คือน้ำตาลครับ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ต่อไป น้ำปลาร้าทำไมไม่เอานู่นเอานู่นดีกว่ามั้ง นี่นี่สีแดงอ่ะ เอาสีแดงดีกว่า น้ำปลาร้าครับ นี่สูตรนี้อร่อย อะไรนะเขย่าด้วย มาเด้อ มาเด้อ มาแสบน้ำกันครับ พี่น้องป้องไป เอาอา ลุงป้าน้าอา นี่ น้ำปลาร้าครับ สูตรหนุ่มสุรินทร์ส้มตำสูตรหนุ่มสุรินทร์ครับ น้ำปลา นี่ใส่ไปเลย น้ำปลา ต่อไปอะไร ผงนัวครับ ใส่หลายแสบหลาย ใส่ไปโลด ถ้าใส่น้อยก็แสบน้อย ต่อไปก็มะนาว
บักนาว
อืม มะนาวครับ นี่ อันนี้ให้ลูกสาวตำครับ <laughs> ลูกสาวอยากอายกล้องครับ สูตรเขา
เลือดไหลอาจารย์เนี่ย
ก็ล่ออยู่แล้วไอ้ก็หรอ
ฉันจะตูนมัน
ครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยก่อน นี่ครับ หน้าบ้าน ตอนเย็นๆนะครับมากินด้วยกัน ส้มตำสูตรหนุ่มสุรินทร์พาเพลิน นี่ อันนี้ก็มีหมูยอด้วยนะครับ อืม เอาเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน เอาให้ได้ทุกรสเลยนะ ส่วนหัวกุ้งก็ คั่วเนยไอ้วะ อบอ๋ออบเนย มะเขือเทศครับใส่ลงไป ต้องปรุงเครื่องให้เข้ารสก่อนแล้วค่อยใส่มะละกอลงไปนะครับ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บน่ำกัน สูตรหนุ่มสุรินทร์พาเพลิน ชั่วชั่ว เฮ้ยแซ่บมาเว้ย
น่าขนำ
<laughs>
นอนน้ำจิ้มแอมแอม
โอ้ อันนี้แม่บ้านครับ ใส่มะละกอลงไปเลยครับ ใส่มะละกอลงไป
ไปจ้าสิ่งเปื้อจานอะไรไป
นี่ ครับ ใส่ลงไปแล้วซั่วเลย แซ่บนัวแซ่บนัว เผ็ดเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็ ไม่ได้อรรถรสนะครับ ส้มตำต้องเผ็ดเผ็ด มันจังแซ่บ ครับ มาแซ่บน้ำกันเด้อผู้ใดอยากมากกับป้า มากินด้วยกันนะครับ อ่ะต่อไปก็ใส่หมูยอครับนี่ใส่ลงไปเลย ใส่ไปโหลดทีละ สูตรนี้หากินยากครับสูตร <laughs> เอา อันนี้ใส่อะไรนะ ไปเรื่อยเหรอ
หอมเปรย์
หอมเปรย์อ่ะ ต้องใส่ด้วยมันถึงจะได้อรรถรสครับหอม อืมครับ ว่าจะพูดอะไรวะลืมอ่ะ <laughs> อ่ะใส่ลงไปแล้ว กุ้งใส่ตอนหลังอีกนะ
จะเละ มันจะเละ
อ๋อมันจะเละเหรอ แล้วก็ซั่วเลยครับ อืม อันนี้เมนูหลักเลยนะครับ เฮ็ดกินเรื่อยๆ เกือบ ทุกอาทิตย์ ตำกุ้งสด กุ้งครับ ต่อไปก็ใส่กุ้งเลยครับ แม่นบอกไอ้วะ
Yeah.
โย ใส่ลงไปเลย กุ้งสด เราล้างอย่างดีนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ โซดา แล้วก็ไปแช่เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากกินก็ มาหาหนุ่มสุรินทร์ได้นะครับอันนี้กุ้ง ลวกแล้วครับ สำหรับเด็กที่ไม่กินกุ้งสด ต้องฝึกเขาทำ เนี่ยให้เขาทำทุกอย่างเลย
เก่ง
ครับ
หัวกุ้งอบเนยเนยเขาก็
เนี่ย
โอ้เก่งอ่ะ
ข้าวผัดอย่างเงี้ย ข้าวผัดใส่
เขาทำตั้งนานแล้วเนาะ
คือจะบอกว่าอย่างนี้นะสบายเลยรอดมีชีวิตดำเนินชีวิตรอดไปไหนก็ ไม่อดตายอย่างเงี้ย
กินพริกมันแรง
อืมเป็นพริกแรง
โอ้ยกินมะนาว
ให้เชฟไฟมาชิมดู มา อ่ะเชฟไฟ
คนไม่เข้ากันเลย
เป็นยังไงบอกด้วยเชฟ ผ่านไม่ผ่านครับ ผ่านบอ แอมเลอเลอ หรืออ่าไม่พูดเหรอ <laughs> เป็นไงอ่ะผ่านหรือไม่ผ่าน
อร่อย
อ่าโอเค ถ้าอร่อยก็ ก็ผ่าน เดี๋ยว
ได้ยัง
เออเทเคลียร์ที่พี่ปอ อืม โยโย่น้ำกันเด้อครับพี่น้องมา เฮ้ย
สีนิดหน่อย
<laughs>
มันได้ชวนป้าเล็กมากิน
ป้าเล็กไหนอืมชวนดิ
ป้ายมะนาวเก็บได้นะอยู่นี่
กระเทียม
อันนี้ทีมงานครับ
อันนี้ยังไงเราเอาวางแล้วราดน้ำใช่ไหม ใส่ขวดกินผัก
อันนี้กุ้งแช่น้ำตาเอ้ยน้ำปลา
กินผักหลายๆมันแซ่บ
เออ
เหลืออีกอย่างละครึ่งเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม
อืมมันเยอะแล้วนะ
ส้มตำใส่หมูยอใส่กุ้งสด อันนี้ของหวานครับไว้ตัด
กระเทียมเลย
เต็มเลยเลย
ไฟแอมไปเลยดิ เอา
อันนี้ยังไงวาง
หนูใส่ถ้วยนะ
<laughs> เออก็ต้องวาง อ่าโอ้
ป้าไว้นี่ก่อนไหม
เออไว้นู่นก่อนเดี๋ยวป้าดูไป
อืมเอาไว้นี่ก่อน กุ้งแช่น้ำปลาครับมาเด้อแซ่บน้ำกัน มาเด้อพี่น้องปองไปอาเอาสุขุสุคน
ปลาไม่อยู่
จ่าเยอะคนนะเขาได้เจ้าจ้า ตึงนอเด้อ
ถ้าจะ
แอมเลอเลอเนาะไป ทางกระโตปะลอเลยอ่ะ <laughs>
แปลว่าอะไร แอมเลยเลย
ก็ ไม่ใช่ก็ต้องเป็น ทากระโตไปหรอหมายความว่า มันจะอร่อยมากแบบ
เหมาะขนาด
เอออะไรทำนองนั้น นี่ครับ
หมุนไปหมุนไปส้มตำด้วย
ส้มตำนี่
แนวแซ่บ
อันนั้นคือ เนี่ยนั่นนะ เหลือแต่ข้าวปุ้นมาใส่ครับ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บน้องกันครับ
เอาพูดมาพี่ป๊อก
พี่ปอเอาข้าวปุ้นมา
นะ
อันนี้คือยำแหนมอ๋ออ๋อยำแหนมครับ
อืม
ไม่ใช่ยำแหนมยำแหนม
ของหวานก็มีเด้อ่ะของหวานก็มีเด้อ
อ่ะ ขนมจีนใส่เลย
อยู่นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่ปอป๊าบ
อื ม
มีน้ำแซ่บๆน้ำแซ่บๆ
อ่ะดูเชฟครับ นี่เชฟเรา <laughs> หน้าบูดจังเชฟ
เชฟไฟก็ได้
เออเชฟโอ้
ไว้ถ่ายถ่ายโทรศัพท์น้องเฟซให้หน่อย
เชฟไฟ
ของแม่
อ๋อ
อืม
ถ่ายให้แม่หน่อยแม่จะลงให้เพื่อนๆดู
เออน้ำลายให้พี่ปูน้ำลายไหล
เออให้น้าปูน่ะ
เออใช่
ไหลเลย
ครับผม เดี๋ยว
ทำมีอะไรเด้อ
แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปต่อไป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ กดสับตะไคร้ตะไคร้ด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายเจ้าของถ่ายหน้าเจ้าของ
เดี๋ยวค่อยถ่ายหน้าเจ้าของ
ตัดตัว
อยากเห็นอยากอยู่น้ำแหน
ถ่ายถ่ายให้พี่ตา